เราจะมาถอดรหัสยาชนิดหนึ่งที่มีคุณอนันต์ทางการแพทย์ แต่กลับถูกนำมาใช้ในทางที่ผิดจนกลายเป็นภัยคุกคามต่อเยาวชนและสังคม นั่นก็คือยาเอโทมิเดตหรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อของบุหรี่ซอมบี้ ถอดประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันใน Decode ถอดประเด็นวันนี้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับเอโทมิเดตในฐานะยาทางการแพทย์กันก่อนนะคะ เอโทมิเดตถูกจัดเป็นยาชาออกฤทธิ์สั้นที่วิสัญญีแพทย์หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญใช้ฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำเพื่อนำผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะหมดสติอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะทำการผ่าตัดหรือหัตถการต่างๆ จุดเด่นที่ทำให้เอโทมิเดตเป็นที่นิยมทางการแพทย์ก็คือมันออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็ว ในขณะที่ส่งผลกระทบต่อความดันโลหิตและระบบไหลเวียนเลือดน้อยมาก ซึ่งถือเป็นข้อดีอย่างยิ่งสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะหัวใจไม่คงที่ ผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤตที่ไม่สามารถทนต่อการเปลี่ยนแปลงของความดันโลหิตได้มากนัก นอกจากนี้ยังนิยมใช้ในการใส่ท่อช่วยหายใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน เพราะกดการหายใจน้อยกว่ายาตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งสำคัญมากในนาทีวิกฤต กลไกการออกฤทธิ์ของยานี้ก็คือมันจะเข้าไปจับกับตัวรับในสมองที่เรียกว่า GABA receptor ซึ่งจะไปช่วยยับยั้งการส่งสัญญาณประสาท ทำให้สมองส่วนกลางทำงานลดลง ผู้ป่วยจึงหมดสติและสงบลง น่าเสียดายที่คุณสมบัติอันโดดเด่นของยาเอโทมิเดตกลับถูกนำมาใช้ในทางที่ผิดอย่างน่าตกใจในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในกลุ่มวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวในสถานบันเทิงต่างๆ เอโทมิเดตถูกนำมาผสมกับสารอื่นๆในรูปแบบของบุหรี่ไฟฟ้าและถูกขนานนามว่าบุหรี่ซอมบี้ เรามักพบการแพร่ระบาดในรูปแบบของหัวพอตบุหรี่ไฟฟ้าที่บรรจุน้ำยาซึ่งมีส่วนผสมของเอโทมิเดตและบางครั้งก็มีการลักลอบผสมสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทหรือยาเสพติดชนิดอื่นๆเข้าไปด้วย การเสพก็ทำได้ง่ายๆด้วยการสูบบุหรี่ไฟฟ้าตามปกติ แต่ผลลัพธ์ที่ตามมานั้นน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง สถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขได้ออกมาเตือนภัยถึงอาการที่ผู้เสพจะได้รับเมื่อสูดดมเอโทมิเดตในปริมาณที่ไม่เหมาะสม โดยเฉพาะผ่านบุหรี่ไฟฟ้าที่ควบคุมปริมาณได้ยาก จะมีอาการที่คล้ายซอมบี้ได้แก่ ง่วงซึมอย่างรุนแรง หมดสติ ล้มฟุบลงไป หายใจช้าลงถึงขั้นหยุดหายใจ ความดันโลหิตต่ำ คลื่นไส้ อาเจียน สับสน กล้ามเนื้อกระตุก ที่สำคัญคืออาจรบกวนสมดุลฮอร์โมนที่ต่อมหมวกไต ทำให้โพแทสเซียมในเลือดต่ำ เพิ่มความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวด้วยความที่ควบคุมปริมาณสารที่ได้รับไม่ได้ การใช้บุหรี่ซอมบี้จึงมีความเสี่ยงที่จะได้รับยาเกินขนาด นำไปสู่ภาวะหมดสติ หยุดหายใจ หัวใจล้มเหลว และเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะในผู้ที่มีปัญหาหรือโรคหัวใจอยู่ก่อนแล้ว ด้วยความรุนแรงของอันตรายที่เกิดขึ้นจากการแพร่ระบาดของบุหรี่ซอมบี้ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ออกประกาศให้เอโทมิเดตเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง ตามประมวลกฎหมายยาเสพติดโดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา การเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง หมายความว่าเอโทมิเดตมีคุณประโยชน์ทางการแพทย์ แต่ก็มีศักยภาพในการก่อให้เกิดการเสพติดและอันตรายสูง จึงต้องมีการควบคุมที่เข้มงวดเป็นพิเศษ และหากมีการกระทำความผิดโทษก็รุนแรงมาก การผลิตนำเข้าส่งออกเพื่อค้ามีโทษจำคุกไม่เกิน สิบห้า ปี และปรับไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสน บาท การขายเพื่อการค้า โทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่ง ปีถึง สิบห้า ปี และปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท การมีไว้ครอบครองเพื่อเสพ โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และถ้าหากมีการนำไปผสมในบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อจำหน่าย ถือเป็นการกระทำความผิดยาเสพติด ซึ่งอาจนำไปสู่การดำเนินคดีฐานฟอกเงิน และการยึดทรัพย์ที่เกี่ยวข้องได้ทันที การจัดให้เอโทมิเดตเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง เป็นมาตรการในการปราบปรามการใช้ยาในทางที่ผิด และควบคุมการแพร่ระบาดของบุหรี่ซอมบี้ เพื่อเป็นการป้องกันผลกระทบต่อสุขภาพและสังคมในระยะยาว